ชมครับคิดว่าจันแจ่มลูกนางสมจะสมหวังได้เป็นคุณนายเศรษฐีแบบที่เขาหวังเอาไว้หรือไม่ครับส่วนตัวดินมองว่าไม่สมหวังหรอกครับด้วยนิสัยของจันแจ่มเองและดีไม่ดีเธอเนี่ยอาจจะถูกไล่ตะเพิดตกเรือนไปเลยก็ได้ครับตัวละครจันแจ่มเนี่ยสะท้อนอะไรบางอย่างได้ดีเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูช่วงท้ายตอนนี้เราเริ่มกันที่เรื่องที่ดินบอกว่าเธออาจจะถูกไล่ตะเพิดตกเรือนความหมายก็คือเธอน่าจะอยู่ที่ได้ไม่นานครับด้วยนิสัยเราเห็นชัดเลยนะว่าตอนเข้ามาเนี่ยเธอชอบแบบทำหน้าทำตาเธอไม่ให้เกียรติบ่าวบนเรือนที่อยู่มานานแล้วก็ดูแลคุณหนูทั้งสองด้วยนะครับก็คือมัจฉามัสยามันมีช่วงหนึ่งนะครับที่แม่สาครนะครับก็เหมือนงอนน่ะแล้วออกไปคุยกับท่านเศรษฐีตัวของจันแจ่มนะครับถามมัจฉามัสยาว่ามองอะไรมองอะไรอ่ะเงี้ย คือ ทำไมถึงกล้าทำขนาดนั้นน่ะ สองจันแจ่มนะครับเมื่อเห็นคุณหนูตะเภาทองนะครับโวยวายเพราะว่าเขาถูกผีน้ำจระเข้เข้าสิงไงตัวเองเพิ่งมาก็อาจจะยังไม่ได้แบบรู้อะไรมากมายนะครับตะเภาทองน่าสงสารนะคือพยายามอยากจะออกไปหาชาละวันนะก็ทุบประตูโวยวายจันแจ่มบอกว่าแบบน่ารำคาญมากส่งเสียงอยู่นั่นน่ะตบสักทีดีไหม ไม่ได้มีท่าทีของความแบบเห็นอกเห็นใจหรือว่าเข้าใจเลยนะครับรวมทั้งสถานการณ์ตึงเครียดบนเรือนนะครับก็จะเห็นว่าท่าทีของจันแจ่มเนี่ยดูไม่ได้แบบเคารพนายหรือว่าให้เกียรติคนบนเรือนเลยก็มีแบบเบะปากทำหน้าทำตาดินว่าจุดต่างๆเหล่านี้มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีของการเป็นบ่าวขึ้นมาอยู่บนเรือนแล้วก็ตัวเองเพิ่งมาด้วยนะครับเพราะคิดอย่างเดียวว่ายังไงเดี๋ยวฉันเนี่ยจะได้เป็นคุณนายคนใหม่อย่างแน่นอนครับความมั่นใจเนี้ยมันอาจจะทำให้ท่านเศรษฐีซึ่งให้โอกาสให้สิทธิพิเศษมากกว่าบ่าวคนอื่นอาจจะบอกว่าสิทธินี้อาจจะมาจากความสวยดินก็เห็นด้วยนะคือท่านเศรษฐีเองก็ไม่ยุติธรรมเพราะว่าคนที่อยู่เก่าก่อนยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลยนี่พอเห็นสวยหน่อยก็ดันไปแบบแต่งตั้งตำแหน่งให้ว่าให้เป็นแบบหัวหน้าของบ่าวที่จะดูแลเรื่องของอาหารการกินแถมยังให้สิทธิ์ในการอยู่บนเรือน ห้องที่แบบอยู่มุมของเรือนเนี่ยดินว่ามันอาจจะดูแบบมากไปซึ่งจุดนี้เมื่อตัวของจันแจ่มเขาคิดไม่ได้นะดินว่าถ้าท่านเศรษฐีรู้ว่าเป้าหมายจริงๆเนี่ยเธอไม่ใช่คนขยันหรือว่าคนที่ตั้งใจที่จะมาทำงานจริงๆนะอาจจะถูกไล่ตะเพิดตกเรือนคือไล่ออกจากเรือนเธออาจจะต้องกลับไปขายผ้าเหมือนเดิมก็เป็นได้ครับคุณผู้ชมถ้าเธอยังมีนิสัยแบบนี้แล้วถ้าเกิดยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นนะอยู่ไม่นานหรอกแต่ว่าตัวละครจันแจ่มอย่างที่บอกครับว่าการมีตัวละครตัวนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูนะเราจะเห็นว่าท่านเศรษฐีกับแม่สาครอยากให้ตะเภาแก้วเนี่ยมาแต่งงานกับไกรทองเพราะเป็นการช่วยตะเภาทองไม่ต้องเลื่อนงานแต่งงานจะได้ไม่ล่มเหมือนอย่างครั้งก่อนอีกให้มันแบบดำเนินไป ตะเภาแก้วซึ่งรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่ามันยังมีความอึมครึมตึงเครียดกันอยู่ระหว่างความรักของเขาทั้งคู่นะครับด้วยความที่แบบไม่พูดออกมาตรงๆกันทั้งคู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากจะเป็นเมียสองของนายไกรทองนะไม่ได้อยากแย่งความรักกับจากตะเภาทองแม้ว่าตะเภาทองจะไม่ว่าแต่มันไม่โอเคอ่ะเขาก็แบบเดินออกไปเลยซึ่งดินเข้าใจดินรู้สึกว่าตัวละครจันแจ่มเนี่ยก็เลยเหมือนกับจะมาช่วยสะท้อนดินว่าสะท้อนในมุมของคนที่ดูจะอาจจะเห็นแบบนี้นะว่าก็นี่ไง ตะเภาแก้วลูกสาวไม่ได้อยากเป็นเมียสอง พอแม่สาครเจอกับจันแจ่มที่ท่านเศรษฐีรับมาให้สิทธิพิเศษเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าฉันเนี่ยยอมเสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครคือลั่นวาจาเลยแล้วก็บอกว่าจะไม่ยอมให้ท่านเศรษฐีเนี่ยมีเมียสองเมียสามเด็ดขาดเขาบอกเลยตัวแม่สาครยังไม่อยากเลยแล้วทำไมลูกสาวตัวเองไม่อยากเป็นเมียสองแปลกเหรอนี่ว่าไม่แปลกนี่ไงดินว่าวันหนึ่งอ่ะ ท่านเศรษฐีกับแม่สาครอาจจะคิดได้หรือว่าอาจจะเห็นอะไรผ่าน แม่จันแจ่มนี่แหละที่เข้ามาในชีวิตของพวกเขาในเวลานี้นะดินว่าถ้าเกิดเรามองถึงในชีวิตจริงแล้วย้อนกลับไปนะในอดีตที่เขาบอกกันว่าเนี่ยเมื่อก่อนชายเป็นใหญ่สังคมชายเป็นใหญ่การมีเมียหลายคนเป็นเรื่องปกติมันก็อาจจะปกติจริงแหละแต่ว่าดินก็เชื่อนะครับว่าก็อาจจะมีแม่หญิงหรือว่าผู้หญิงคนใดอีกมากมายเหมือนกันที่เขารู้สึกว่าเขามองเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบไม่ปกติเขาไม่ได้อยากเป็นเมีย2 3 4จากใครอยากเป็นแค่เมียเดียวอย่างที่แม่สาวคอนบอกว่าฉันเนี่ยอยากเป็นแค่เมียเดียวตะเภาแก้วก็เช่นเดียวกันเขาอาจจะรู้สึกว่าในเวลานี้เขาไม่โอเคถ้าจะต้องมาเป็นแบบตัวแทนจะต้องมาช่วยแล้วเขาต้องเป็นเมียสองเนี่ยเขาอาจจะยังรู้สึกเช่นนั้นอยู่ครับฉะนั้นเรามาติดตามไปด้วยกันว่าสุดท้ายปลายทางอย่างที่จันแจ่มเขาหวังว่าจะได้เป็นคุณนายท่านเศรษฐีคนใหม่จะได้อยู่บนเรือนที่ใหญ่โตแบบเนี้ยมันจะสมหวังหรือไม่แต่อย่างที่บอกครับนินว่าไม่สมหวังคุณผู้ชมว่าสมหวังไหมครับเราติดตามนะว่าสุดท้ายปลายทางชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อมีนิสัยเช่นนี้นะถ้าพูดถึงตัวละครจันแจ่มดินชอบชื่อเขานะอย่างที่นางสมบอกว่าตอนที่เกิดออกมาเนี่ยเป็นช่วงที่แบบว่า พระจันทร์มันเหมือนกับสวยแจ่มใสแจ่มสวยสดงดงามก็เลยชื่อว่าจันแจ่มนินว่าเขาสวยจริงๆผู้แสดงก็คือน้องพิงค์กมลวรรณสัตรัตน์พยูนนะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปนินว่าก็ชวนไปดูนะผลงานล่าสุดก็คือลูกผู้ชายชื่อไกรทองนะ ในตอนที่1เราก็จะเห็นว่าตัวน้องพิงค์ก็แสดงเป็น สาวนะเชียร์มวย เวทีมวยกลางน้ำอ่ะซึ่งอาจจะเป็นตัวของจันแจ่มก็ได้ที่มาในลุคแบบเพราะว่ามีการแบบแหลงใต้มีการพูดสำเนียงใต้ซึ่งก็ดูน่ารักน่าสนใจดีนะครับว่าถ้าย้อนกลับไปครับคุณผู้ชมไปดูได้ทาง YouTube ช่องสามเศียรนะครับกับผลงานที่ว่าอาจจะสร้างชื่อให้กับน้องพิงค์แล้วก็เป็นที่พูดถึงเยอะก็คือเรื่องนาง12พระรถเมรีพระสุทนมโนรากับการเป็นครึ่ง คนครึ่งยักษ์นะครับพระธิดาเมรีที่น่าสงสารมากๆในขณะที่เรื่องถัดมาก็คือพระสุทนมโนรากับการเป็นนางกินรีนะครับนางกินรีมโนราครับลองไปติดตามดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าถ้าคิดถึงผลงานเรื่องก่อนๆก็สามารถดูได้ทาง YouTube ช่องสามเศียรและอย่าลืมกับผลงานล่าสุดนะครับจันทร์แจ่มตัวแสบแสบจริงๆครับลูกผู้ชายชื่อไกรทองนินชวนตื่นมาดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 และสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ทาง YouTube ช่องสามเศียรส่วนตอนใหม่ของแต่ละสัปดาห์จะมีการลงให้ดูในวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยงคืนทาง YouTube ช่องสามเศียรนี่แหละถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยกันนะครับติดตามยินไว้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กับช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับเราพบกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ